จังหวัดหนองคาย ตลาดแคมของคึกคัก ทดลองระบบไฟแสงสี Giant Tree ตลาดแคมของหรือถนนคนเดินริมโขงคึกคักมากที่สุด ตั้งแต่เปิดหลังจากมีมาตรการผ่อนคลาย มีชาวหนองคายนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศออกมาเดินกันคึกคัก ในขณะที่เทศบาลเมืองหนองคาย จัดกิจกรรมเสริม ทั้งการประกวดรำวงย้อนยุค การแสดงของนักเรียนในสังกัด มีชมรมนวดแผนไทยจากชุมชนต่างๆ มาให้บริการ และยังมีการทดลองระบบไฟแสงสีของ Giant Tree and River Walk จุดชมวิวริมแม่น้ำโขงมุมสูง และจุดเช็คอินแห่งใหม่ ที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกัน ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ บรรยากาศที่ตลาดแคมของหรือถนนคนเดินริมโขง ภายในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย เมื่อเย็นวันเสาร์ที่ 18 กรกฎาคม 2563 เปิดต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่ 5 คึกคักมากกว่าทุกสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากที่ต้องปิดยาวตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหนองคาย มาตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคม 2563 ที่ผ่านมา รวมเป็นระยะเวลากว่า 8 สัปดาห์ ซึ่งได้มีการเปิดเป็นวันแรกเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมา ก็คึกคักอย่างต่อเนื่องมากขึ้นในทุกสัปดาห์ และร้านค้าต่างๆ ก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ออกมาเดินจับจ่ายซื้อหาสินค้า พักผ่อนคลายร้อน ถ่ายรูปกับทิวทัศน์ริมฝั่งโขงยามค่ำคืน และรับประทานอาหารชมวิวแม่น้ำโขงกันเป็นจำนวนมาก ร้านค้าและผู้ประกอบการ ต่างก็ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 เป็นอย่างดี โดยมีการสวมหน้ากากอนามัยกันอย่างพร้อมเพรียง ในส่วนของเทศบาลเมืองหนองคาย ที่รับผิดชอบและดูแลตลาดแคมของแห่งนี้ ก็ได้มีการกำหนดช่องทางเข้าออก พร้อมจัดเจ้าหน้าที่และพนักงานมาทำการคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิ บริการเจลล้างมือ ให้กับผู้ที่จะเข้าไปภายในบริเวณตลาดแคมของ อีกทั้งมีการให้เจ้าหน้าที่เข้าไปจัดระเบียบ โดยเฉพาะการเว้นระยะห่าง ทั้งร้านค้า และผู้ที่เข้าไปจับจ่ายภายในตลาดแคมของ ซึ่งถือเป็นมาตรการสำคัญในการป้องกันไวรัสโควิด-19 ไม่ให้กลับมาระบาดเป็นรอบที่ 2 นอกจากนี้เทศบาลเมืองหนองคาย ยังได้จัดกิจกรรมเสริม ทั้งการแสดงของนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองหนองคาย ประกวดรำวงย้อนยุค เป็นการสร้างสีสันและเพิ่มความสนุกสนานให้กับนักท่องเที่ยว ที่เข้ามาท่องเที่ยวจับจ่ายซื้อสินค้า และพักผ่อนภายในตลาดแคมของ นอกจากนี้ยังมีชมรมนวดแผนไทยจากชุมชนต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย ออกมาให้บริการนักท่องเที่ยวที่ปวดเมื่อย และที่เพิ่มสีสันให้กับตลาดแคมของคือ การทดลองระบบไฟแสงสีของ Giant Tree and River Walk ต้นไม้ยักษ์ และจุดชมวิวริมแม่น้ำโขงมุมสูง และจุดเช็คอินแห่งใหม่ ที่อยู่ด้านหัวและด้านท้ายของตลาดแคมของ ที่ใช้งบประมาณในการสร้างกว่า 5 ล้านบาท ก่อสร้างคืบหน้าไปแล้วกว่า 95% พร้อมเปิดให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสในสิ้นเดือนกรกฎาคม 2563 นี้ สำหรับตลาดแคมของหรือถนนคนเดินริมโขงที่ดำเนินการและอยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลเมืองหนองคาย ที่เริ่มจากบริเวณถนนริมเขื่อนป้องกันตลิ่ง จากท่าเรือหายโศกจนถึงตลาดท่าเสด็จ ที่ปกติจะมีร้านค้าทั้งสองฝั่งกว่า 500 ร้าน ระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร ที่เทศบาลเมืองหนองคาย จัดให้มีขึ้นทุกคืนวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ออกมาเดินจับจ่ายซื้อหาสินค้า พักผ่อน รับประทานอาหาร และถ่ายรูปกับทิวทัศน์ริมฝั่งโขงยามค่ำคืน กันเป็นจำนวนมาก เนื่องจากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและพักผ่อนยามค่ำคืนเพียงแห่งเดียวในจังหวัดหนองคาย ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน